สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพันธ์ภาคีไวย ผู้รับจ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลบางกระสั้นอำเภอบางปะอิน สวัสดีค่ะ คุณนพรัตน์ ตอนนี้พี่ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ เรื่องการขุดสระน้ำค่ะ
รอระหว่าง พัฒนาที่ดินมาวางแผนดำเนินการ
แล้วพี่มีแนวทางแก้ไข การดำเนินการการขุดสระน้ำยังไงบ้างคะ ถ้าได้ขุดแล้ว
ก็อยากให้พัฒนาที่ดินทำตาม แผนงานที่เกษตรกรวางไว้ว่า พื้นที่เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง
แล้วพี่มีการวางแผนการใช้น้ำในการเกษตร ยังไงบ้างคะ
ใช้ใน รดน้ำต้นไม้ ในสวนอะไรประมาณนี้
และถ้าสระขุดแล้วเสร็จ พี่จะเลี้ยงปลาชนิดไหนบ้างคะ
ปลานิล ปลาตะเพียน
ปลานิลอย่าง ปัญหาอุปสรรคในการขุดสระน้ำมีพี่มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ปัญหางบประมาณในการจัดแผนการ ขุดสระว่าจะ ในพื้นที่ที่ดำเนินการ ขุดสระและก็พื้นที่วางดินไม่เพียงพอ และปัญหาในการขนย้ายดินเป็นปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ต้องมีงบประมาณเพิ่มเติม
อืมค่ะ แล้วถ้าจะปลูกพืชในพื้นที่อะค่ะ จะปลูกพืชชนิดใดบ้าง
มะม่วงอะไรมะยงชิดแล้วก็ พืชสวน
ขอบคุณค่ะ ที่แชร์ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ หนูก็จะเอาปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้ ไปแจ้งทางหน่วยงาน ทางเกษตรอำเภอ และเกษตรจังหวัดเพื่อที่จะดำเนินการในโครงการนี้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูพื้นที่ก่อนขุดบ่อน้ำค่ะ ของตำบลบางกระสั้น เกษตรกรรายที่สอง นายนพรัตน์นิกรวัฒน์ค่ะ